กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มสองคนที่เป็นเพื่อนบ้านกัน พวกเขาเป็นคนที่ขยันทำงานและใช้จ่ายอย่างประหยัด เพราะต่างมีสิ่งที่ปรารถนาที่อยากเก็บเงินไว้ซื้อ
สักวันหนึ่งข้าจะต้องมีบ้านเป็นของตนเองให้ได้ จะได้ไม่ต้องเช่าคนอื่น และอยากจะตกแต่งอะไรก็ได้ตามใจ
ข้าก็เหมือนกัน ข้าอยากมีรถม้าเป็นของตนเองสักคัน เวลาไปไหนมาไหน จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอรถ และอยากหยุดแวะตรงไหนก็ได้
เฮ้อแต่คงอีกนานกว่าความฝันของข้าจะเป็นจริง ยิ่งสมัยนี้ข้าวของก็แพงขึ้นทุกวันไม่รู้จะเก็บเงินยังไงไหว
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ข้าวของแพงขึ้นมาก ข้าอยากให้ข้าวของถูกลงกว่านี้จังเลย หากของถูกชีวิตเราคงจะดีขึ้น มีสิ่งของเครื่องใช้ไว้ใช้สอยมากขึ้น และคงมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นด้วย
เห็นด้วย ของถูกย่อมดีกว่าของแพง
ของถูก ณ ย่านการค้าแห่งหนึ่งในเมือง มีร้านสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพิ่งมาเปิดใหม่ ผู้คนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะที่นี่นอกจากจะมีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายประเภทแล้ว ยังมีการจัดงานลดราคาสินค้าอยู่เป็นประจำ ชายหนุ่มทั้งสองเพิ่งได้มาที่ร้านแห่งนี้เป็นครั้งแรก พวกเขาจึงรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก
เร่เข้ามาเร่เข้ามา วันนี้ร้านเราจัดงานลดราคาพิเศษ เนื่องในโอกาสวันที่ 7 เดือน 7 วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ
วันที่7เดือน7มันพิเศษอย่างไรอย่างนั้นหรือ
ก็เป็นวันที่เลขวันซ้ำกับเลขเดือนอย่างไรล่ะ
ซ้ำกันแล้วมันสำคัญอย่างไรอย่างนั้นหรือ
จะสนไปใหญ่เรารีบเข้าไปดูสินค้ากันดีกว่า เดี๋ยวของดีๆจะหมดก่อน
อืมใช่ใช่
เมื่อพวกเขาเข้าไปในร้านก็พบว่ามีของที่เคยซื้อจากที่อื่น แต่ที่นี่ขายถูกกว่าอยู่หลายรายการเลย
อือหือของชิ้นนี้ข้าเพิ่งซื้อจากที่อื่นไปเมื่อวาน อยู่นี่ขายถูกกว่าเกือบครึ่งราคาเลย
ใช่ๆ ตรงนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย โอ้ยทำไมถึงถูกอย่างนี้
และแล้ววันนั้นทั้งสองก็ได้พากันซื้อของกลับมาบ้านเป็นจำนวนมาก เมื่อกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ได้พูดคุยกันถึงความคุ้มค่าอย่างเบิกบานใจเป็นพิเศษ
มีเสียแรงที่อุตส่าห์ถอจากบ้านไปไกล ได้ของถูกแบบนี้คุ้มจริงๆ
ใช่ใช่มีนึกเลยว่าความฝันที่อยากให้ข้าวของราคาถูกลงจะเป็นจริง ต่อไปนี้ชีวิตของเราต้องดีขึ้น แถมยังมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นเป็นแน่
เช่นนั้นพรุ่งนี้เราไปซื้อกันอีกไหม
อืมดี ไปสิข้าว่าจะซื้อถ้วยเพิ่มสักหน่อย วันนี้เล็งไว้แล้ว แต่ดันเผลอลืมหยิบมา
และแล้ววันต่อมาพวกเขาก็ได้ไปที่ร้านสรรพสินค้าแห่งนั้นอีกครั้ง แต่ว่าวันนี้สินค้ากลับไม่ได้ลดราคาเหมือนเมื่อวาน
นี่คนขายเหตุใดวันนี้ราคาสินค้าไม่เห็นถูกเหมือนเมื่อวานเลย
อ๋อ เมื่อวานเราจัดงานลดราคานะครับ ราคาพิเศษเฉพาะวันนั้นวันเดียว
อ้าวผ่านมาแค่วันเดียวต้นทุนสินค้าของพวกเจ้าก็เท่าเดิมขายราคาเดิมให้พวกข้ามิได้หรือ
มิได้หรอกครับ ท่านต้องรอให้ถึงวันลดราคาอีกครั้ง ครั้งต่อไปก็วันที่ 8 เดือน 8
ว่าเช่นนั้นวันนี้พวกข้ามิซื้อดีกว่า รอซื้อวันที่ลดราคาก่อนแล้วกัน
ตั้งแต่วันนั้นพวกเขาก็ตั้งตารอแต่วันที่ร้านสรรพสินค้าจะจัดงานลดราคาอย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาตั้งใจไว้ว่าแม้จะอยากได้อะไรก็จะพยายามอดใจเอาไว้ไม่ยอมซื้อเพื่อที่จะได้ไปซื้อในคราวเดียว
เฮ้อเมื่อไหร่จะถึงวันลดราคาครั้งต่อไปสักทีหนอ คอยดูนะ ถึงวันที่8เดือน8เมื่อไหร่ข้าจะซื้อให้หนำใจเลย
ใช่ใช่ข้ามีของที่อยากจะได้เยอะเลยอดใจรอจะไม่ไหวอยู่แล้ว
และแล้วเมื่อวันที่ลดราคามาถึง พวกเขาก็รีบบึ่งไปที่ร้านสรรพสินค้าแห่งนั้นทันที เพราะเฝ้ารอมานานแล้ว
วันนี้ข้ารู้สึกเบิกบานใจและรู้สึกเลือดสูบฉีดอย่างบอกไม่ถูก
ใช่ใช่วันนี้ข้าจะซื้อให้หายอยากเลยให้สมกับที่อุตส่าห์ตั้งตารอมานาน
และแล้ววันนี้พวกเขาก็พากันเลือกซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมากอย่างชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
วันนี้ขนมฟูซื้อ1แถม1ครับ
นั่นขนมของโปรดของข้านี่นา ปกติไม่ค่อยได้กินเพราะมันแพง วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เท่ากับครึ่งราคาเลยสิเนี่ย
น้ำมันทาหนวดซื้อ1แถม1ครับ
อือหือข้ากำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
วันนั้นพวกเขาต่างมีความสุขมากในการจับจ่ายใช้สอย เมื่อกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ได้เอาของที่ซื้อมาดูมากินกันอย่างภาคภูมิใจ
สมกับที่เราอุตส่าห์อดทนรอเสียจริงๆได้ของดีราคาถูกกลับมาเยอะเลยคุ้มค่าจริงๆ
ใช่ใช่ข้าได้ของกินดีๆราคาถูกๆมาเยอะเลย
พวกเขากินของกินที่ซื้อมากันอย่างเอร็ดอร่อย แต่พอกินได้ไม่เท่าไหร่ก็อิ่มแปร่
โอ้ยข้ากินไม่ไหวแล้วอิ่มจนท้องจะแตกอยู่แล้ว
ข้าก็เหมือนกัน ปกติข้ากินขนม4-5ชิ้นก็อิ่มแล้ว นี่ซัดไปเป็น10ชิ้นเลยนะเนี่ย
เอาอย่างไรดียังเหลืออีกตั้งครึ่งเลยที่ยังกินมิหมดหากไม่กินให้หมดเดี๋ยวเน่าเสียเสียดายแย่
นั่นน่ะสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราซื้อมาในราคาถูกลงกว่าปกติตั้งครึ่งหนึ่ง ถึงเน่าเสียไปครึ่งก็ไม่เห็นเสียหายอะไร เอาไปให้หมาให้แมวแถวนี้กินก็ได้
ใช่ใช่ได้ของมาราคาถูกถึงเสียทิ้งไปบ้างก็ไม่เห็นเป็นไร
ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็พากันไปซื้อสิ่งต่างๆที่ร้านสรรพสินค้าแห่งนั้นเป็นประจำ และมักจะซื้อของกลับมาเป็นจำนวนมากอยู่เสมอ แม้จะเป็นของที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้เลยก็ตาม
มีดโกนหนวดลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
เอาอย่างไรดี อันเก่าก็ยังใช้ได้อยู่เลย แต่ถ้ามิซื้อวันนี้ก็จะไม่ได้ลด
ก็ซื้อไปเก็บไว้ก่อนสิ จะได้ไม่เสียโอกาส เพราะเดี๋ยวก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว อย่างข้าก็ว่าจะซื้อรองเท้าไปเก็บไว้เหมือนกัน วันไหนอันเก่าขาดถึงเอามาใช้ก็ได้
อืม ใช่ใช่
พวกเขายังคงซื้อหาสิ่งต่างๆจากร้านสรรพสินค้าแห่งนั้นอยู่ไม่ขาด และแล้วเมื่อวันเวลาผ่านไป
เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนี้เจ้าเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว
เออ เงินเก็บข้าไม่เหลือเลย ข้าเอาไปซื้อของจนหมด แล้วของเจ้าล่ะ
ของข้าก็เกลี้ยงหมดเหมือนกัน อุตส่าห์เก็บมาหลายปี ตอนนี้ไม่เหลือเลย
ขณะนั้นเจ้าของบ้านที่พวกเขาเช่าอยู่ก็ได้เดินเข้ามาหา
เออ พวกเจ้าอยู่พอดีเลย วันนี้มาเก็บค่าเช่าบ้าน เลยกำหนดมาหลายวันแล้ว
และแล้วพวกเขาก็เอาเงินที่มีเหลือติดตัวจ่ายค่าเช่าบ้านให้แก่เจ้าของบ้านจนหมด
หมดเลย เงินของข้าเดือนนี้ อีกตั้งหลายวันกว่าจะเงินเดือนออก ข้าคงต้องขอหยิบยืมเงินเจ้าซื้อข้าวกินไปก่อนนะเดือนนี้ เดี๋ยวเงินเดือนออกจะใช้คืนให้
อ้าว ข้านึกว่าเจ้าจะยังมีเงินเหลืออยู่ซะอีก เลยว่าจะหยิบยืมเจ้าเหมือนกัน แล้วจะทำอย่างไรล่ะทีเนี้ยไม่มีเงินจะเอาอะไรกิน
เออ เช่นนั้นข้าว่าเราต้องทนอดข้าวไปก่อนเสียแล้ว กินแต่น้ำน่าจะพอไหวอยู่
เมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งสองจึงต้องทนอดข้าวไปหลายวัน จนไปทำงานก็แทบจะไม่มีแรง
โอ้ยข้าหิวจนตาลายไปหมดแล้ว
ข้าก็เหมือนกัน วันนี้ทำงานแทบจะเป็นลม
ข้าว่าเราเอาของที่เคยซื้อไปกองขายกันดีไหม เผื่อมีคนซื้อพอได้เงินมาซื้อข้าวสักชามก็ยังดี
เออ เป็นความคิดที่ดี เอาชีวิตให้รอดไว้ก่อน ไว้มีเงินถึงซื้อหามาใหม่
แต่เมื่อพวกเขาเอาของไปกองขายก็ปรากฏว่า
เร่เข้ามา ของดีราคาถูกขายขาดทุนครับ นี่พวกเจ้าเอาอะไรมาขายนี่ ใบมีดโกนมิทันได้ใช้ แต่มีแต่สนิม น้ำมันน้ำยาต่างๆ ก็แห้งกรังหมดแล้ว นี่ก็เหมือนกัน รองเท้ายังมิทันใช้ แต่ยางเปื่อยหมดแล้ว แถมผ้าก็ราขึ้นอีก
ช่วยซื้อหน่อยนะพี่ชาย พวกข้ามิได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว พอได้เงินกินข้าวก็ยังดี
ไม่เอาดีกว่า มีแต่ขยะทั้งนั้น เออใช่ เสียเงินแล้วยังเป็นขยะโรคบ้าน ใครจะบ้าซื้อ
เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาจึงขายอะไรไม่ออกเลยสักอย่างเดียว
เอาอย่างไรดีเพื่อน อุตส่าห์หาของมาขาย นึกว่าน่าจะพอได้เงินซื้อข้าวกินบ้าง กลับขายไม่ได้เลย ข้าหิวจนตาลายไปหมดแล้ว
ข้าก็เหมือนกัน เราคงจะไม่มีชีวิตรอดไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นแน่
ขณะนั้นพวกเขาก็ได้กลิ่นอาหารโชยมาจากร้านอาหารที่อยู่แถวนั้น
กลิ่นอะไรเนี่ย หอมมาแต่ไกลเชียว น่าจะเป็นแกงหรือผัดอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่มิเคยได้กลิ่นกับข้าวอะไรจะหอมขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ข้าว่าเราไปสูดเอากลิ่นไอความอร่อยตุนไว้เยอะๆดีกว่า น่าจะทำให้อิ่มขึ้นมาได้บ้าง เขาคงไม่คิดเงินหรอก
ดีเหมือนกันมิได้กินดมกลิ่นก็ยังดี
พวกเขาเดินตามกลิ่นอาหารนั้นไป จนถึงร้านอาหารก็นั่งลงข้างทาง แล้วพากันสูดกลิ่นอาหารอันหอมโอชากันจนเต็มปอด
เป็นกลิ่นอาหารที่อร่อยจริงๆ แม้จะปะปนกลิ่นควันถ่านมาด้วยนิดหน่อยก็เถอะ
ข้ารู้สึกว่าหนังตาเริ่มจะหย่อนแล้วแหละ
พวกเขาสูดดมกลิ่นอาหารจนตาลาย เพราะความหิวและควันไฟจากเตาถ่าน จนสลบไสลลงนอนกองกับพื้น
ข้าว่าข้าคงมิรอดแล้วแหละวันนี้ ข้าหิวจนไส้กิ่วไปหมดแล้ว ข้าหิวข้าหิว
ข้าก็เหมือนกัน ข้ามิมีเรี่ยวแรงจะขยับตัวแล้ว
เคราะห์ดีที่นักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้นั่งรถม้าผ่านมาพบเข้า คนขับรถม้าช่วยหยุดรถก่อนเถิด พอดีข้าเจอคนที่รู้จักดูท่าทางกำลังจะแย่ เฉินกุ้ยเซียงได้เข้าไปถามชายทั้งสองคนว่า พวกเจ้าสองคนเหตุใดจึงมานอนสลบไสลบนพื้นเช่นนี้
ท่านนักพรตพวกข้ามิได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
ข้าหิวจนตาลายไร้เรี่ยวแรงจะขยับตัวไปไหนแล้ว
อ้าว แล้วไฉนมิไปกินข้าวเล่า ร้านอาหารก็อยู่ใกล้ๆนี่เองมิใช่หรือ
คือ
คือ
และแล้วเฉินกุ้ยเซียงจึงพาชายทั้งสองไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งนั้น พวกเขากินข้าวจนอิ่มแปร่จนเรี่ยวแรงฟื้นกลับคืนมา
ขอบคุณอาจารย์เฉินที่ช่วยชีวิตพวกข้าไว้ มิเช่นนั้นพวกข้าคงไม่รอด คงหิวตายแน่แล้วในวันนี้
นับเป็นเรื่องเล็กน้อย ว่าแต่เหตุใดพวกเจ้าจึงมิเหลือเงินทองติดตัวเช่นนี้ได้
ก็พวกข้าเอาเงินไปซื้อหาสิ่งของต่างๆหมดเลยนะสิครับ
อ้าว เหตุใดจึงซื้อถึงขนาดมิเหลือเงินเช่นนี้ได้เล่า
ก็หากพวกข้ามิรีบซื้อไว้ เดี๋ยวจะมิได้ลดราคานะสิครับ พวกข้ากลัวจะเสียโอกาสก็เลยซื้อโดยมิยั้งคิด
หวังว่าต่อไปพวกเจ้าจะมิเผลอไผลเช่นนี้อีก
พวกข้าเข็ดแล้วล่ะครับ
เมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้ว เฉินกุ้ยเซียงจึงตั้งใจจะเดินจากไป ก่อนจากกัน ชายคนหนึ่งก็ได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงว่า
ท่านนักพรตก่อนหน้านี้พวกข้าต่างคิดว่าหากมีสินค้าราคาถูกชีวิตพวกข้าคงจะดีขึ้นมีสิ่งของเครื่องใช้ไว้ใช้สอยมากขึ้นและมีเงินเก็บมากขึ้นแต่เหตุใดกลับมิเป็นเช่นนั้น
ใช่ใช่ชีวิตพวกข้าตอนได้ซื้อของถูกกลับเป็นทุกข์กว่าตอนได้ซื้อของแพงเสียอีกทั้งที่ได้ซื้อหาคุ้มค่ากว่าเดิมแท้ๆ
เช่นนั้นย่อมแปลว่าการซื้อหาสิ่งใดนั้นสิ่งสำคัญมิได้ขึ้นอยู่ว่าราคาถูกหรือแพง
แล้วขึ้นอยู่กับอะไรอย่างนั้นหรือ
ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ใช้ประโยชน์หรือไม่
การใช้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ
ตอนที่คิดว่าของราคาแพงพวกเจ้าใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์แต่พอเห็นว่าของถูกพวกเจ้ากลับใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายเกินความจำเป็นเกินความพอดีบางทีก็ซื้อมาทิ้งขว้างเพียงเพราะกลัวจะพลาดโอกาสแทนที่จะยึดตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงจึงนำมาซึ่งการใช้จ่ายที่ไร้เหตุผล ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อชายหนุ่มทั้งสองได้ฟังดังนั้นก็เริ่มคิดได้
เป็นอย่างที่อาจารย์เฉินกล่าวไว้จริงๆ พอเห็นว่าราคาถูกก็ทำให้ใช้เกินพอดี เมื่อก่อนข้ากินขนมแค่4-5 ชิ้น กลายเป็นกิน10 ชิ้น แถมเหลือทิ้งอีก เสียเงินเยอะกว่าตอนซื้อแพงเสียด้วยซ้ำ
บางทีก็ผิดวัตถุประสงค์ของใช้ดันซื้อมาเก็บสุดท้ายบางอย่างก็เสื่อมสภาพเสียหายบางอย่างที่คิดว่าจะได้ใช้กลับไม่ได้ใช้เลยกลายเป็นภาระในการจัดเก็บเสียอีก
เช่นนี้เองจะซื้ออะไรเราไม่ควรเห็นแก่ราคาเป็นที่ตั้งแต่ควรยึดถือการใช้ประโยชน์จะดีกว่า
ใช่ๆถึงแม้จะจ่ายแพงกว่าแต่ก็ไม่ใช่เป็นเงินที่สูญเปล่าเพราะเราก็ได้โอกาสที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่สำคัญกว่ามิต้องมีภาระในการจัดเก็บรักษาและการซื้อทีหลังยังได้ใช้ของใหม่ของทันสมัยอีกด้วย
เมื่อพวกเจ้าเข้าใจได้เช่นนั้นก็ดีแล้วของที่ได้ใช้แม้แพงก็เป็นถูกแต่ของที่ไม่ได้ใช้แม้ถูกก็เป็นแพง เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป ตั้งแต่นั้นมาชายทั้งสองก็ปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่มีสติและเหตุผลในการใช้จ่ายมากขึ้นไม่หลงไหลเผลอใจไปกับการตลาดที่แม้จะมีมาล่อตาล่อใจอยู่เป็นประจำก็ตาม ปัญญายุทธจากเรื่องนี้การตัดสินใจใช้จ่ายซื้อหาสิ่งต่างๆควรยึดเหตุผลความจำเป็นและวัตถุประสงค์เป็นที่ตั้งบางอย่างที่แม้มีราคาแพงแต่หากซื้อมาแล้วได้ใช้ประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์ย่อมมีคุณค่ามากกว่าของที่ราคาถูกแต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือใช้ประโยชน์ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ฉะนั้นจึงไม่ควรหลงไหลไปกับการตลาดโดยขาดความยั้งคิด เพราะนอกจากจะทำให้สิ้นเปลืองเงินทองของเราแล้ว ยังทำให้สูญเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์อีกด้วย อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์และ Facebook ปัญญายุทธ์ หลายวันต่อมา
พี่ชาย เดี๋ยวนี้เหตุใดพวกท่านไม่มาซื้อหาของไปเยอะๆเหมือนก่อน
อ๋อ พวกข้าเลิกเป็นเหยื่อการตลาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วน่ะสิ
ใช่ใช่ซื้อเท่าที่จะได้ใช้สอยจริงๆก็พอ
แต่เดี๋ยวนี้ร้านเรามีลดหลายต่อกว่าเดิมนะครับ
หลายต่ออย่างไรอย่างนั้นหรือ
นอกจากจะลดราคาแล้วยังมีรหัสส่วนลดเพิ่มด้วย แถมเมื่อซื้อแล้วยังจะได้รับตั๋วเงินคืนไว้ให้ใช้ซื้อในคราวถัดไปอีกด้วย และยังมีจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะ
อื้อหือดีจัง เอาอย่างไรดีเนี่ย ข้าชักจะหวั่นไหวเสียแล้วสิ
ข้าก็เหมือนกัน
เอาอย่างนี้พวกท่านเก็บรหัสส่วนลดไว้ก่อนก็แล้วกันไม่เสียหาย เอาไปคิดที่บ้านเล่นๆก่อน ถึงค่อยกลับมาซื้อก็ได้ แต่ต้องระวังอย่าปล่อยให้รหัสหมดอายุล่ะ เดี๋ยวจะใช้ไม่ได้
มีจำกัดเวลาอีกแล้ว
จำกัดเวลาทีไรจิตใจไขว้เขวทุกที
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง